เบื่อยังไงเลยร้อนในอ่ะ ตัดปากทิ้งแม่ง
นี่ครับ พามาดู ลูกพี่ลูกน้อง หลังจากวิ่งทรายมา กลับมาได้ก๋วยเตี๋ยวกินเฉย สัมภาษณ์มันกินก่อน อุ้ยเป่าด้วยครับ ว่าพัดลมเป่าให้ขนาดนั้นแล้วยังจะร้อนอีกบ่ นู่
แสบปาก แสบปาก
ให้เคี้ยวให้ไหม
ร้อนในวะ
ให้เคี้ยวให้ไหมล่ะ
เรือลูกน้องบอกว่าเคี้ยวให้ไหม
เดี๋ยวเคี้ยวให้ มึง
พอใช้อยู่ลูกน้องแบบนี้ จะเคี้ยวให้กินอีก
เอาไหมล่ะ
ไม่เอาหรอกเกรงใจ
เนี่ยเอาจะคุยพ้องเด็กลวก
ได้กี่ตัน
30 ตัน
อะไร ยี่คนได้10รอบละ15 ตันเลยบอ โหดแท้อะ นี่ครับ วันนี้พามาครับนี่ พอดีวันนี้แม่ทำก๋วยเตี๋ยวครับ กลับมาจากเอาหินเอาทรายครับนี่ จัดเลย สดๆร้อนๆครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ก่อนแซ่บบอหำ
แบบบอ
<laughs>
แบบว่าร้อนใน
ก็จะชั่ว
แซ่บจนพูดไม่ถูกเลยนะ ดูจากสีหน้าก็พอครับ
อันนี้ไว้ให้พี่เพะ
นี่เก็บไว้ให้ลูกพี่เทอีก
สวยเลย
แจ๋วจริงๆ ไปงาน700,000 คิวป่ะ ไอมีงานยัง
ไปถ่ายคลิป
ไอไปไหม
ไปไหมเล่น
ตะมือแต่กระมุม
บาท ในเจ้าของเนี่ยโมสันสุกมั้ยเคยเหรอ
เอาอื่นยังทำเลย
ยังอยู่
อ๋อเสียวาบยังอยู่อ่ะ เอาอีกล็อกหนึ่งอ่ะ
บาท
ตอนนี้บอก
ล็อกนี้ล็อกนี้30,000 คิวอ่ะ
ไหน
สองเท่าอ่ะ
เอามายาวมาฝั่งเรา เอาทำไมว่าสองเท่า
อยู่ข้างหน้าล็อกใหญ่เลย
เอาแกทำข้างหน้า
ย้ายมาทำข้างหน้าเนี่ย หน้าทาง
ดูความบาปของผม ไม่นั่งเปล
เทไกลไหม
เจอเปล
เทไกลไหม
เทติดทางเลย
แก้วสง่าก็อยู่
ข้างๆกัน
เจอเปลตีปากเมื่อวานก่อน เปลมันไม่ให้นั่งหรอก
อะไร
ไหนกินแบบอร่อยๆให้ดูหน่อยวะ คำโตๆครับพี่น้องโอ้โอ้
ร้อนปาก
<laughs> นึกว่าแต่อร่อยร้อนปาก โอ้
ทำอุกนะพี่น้อง
กินหมดบ่วะ ไหนไอชิ้นไหนจะให้ลูกพี่ ป้อนหน่อยดิป้อน เคี้ยวให้ด้วย
ขอโครงไก่อีกหนึ่งอันหน่อย เพิ่มโครงพิเศษ
สั่งได้ดั่งใจครับร้านนี้
เบิ้ง
ราคาก็ไปวิ่งหินวิ่งทรายเมื่อกี้ครับนี่ค่าก๋วยเตี๋ยว
เอาเนื้อด้วยครับผมเนื้อหมด เนื้อหมดแล้วจะเส้น
จานละ500นะ
จานละ500ครับ พิเศษครับสั่งได้ครับ
จานละ500
มันจะไปเนี่ย
ว่าจะไปไม่มีคลิปลงแล้ว
เดี๋ยวไม่
ไปก็ได้
พาไปตาม
สาวไม่อยู่แล้ว
ชวนไปตามไปด้วย
ผู้สาวไม่อยู่แล้วไปเลยดีกว่า
นี่
โอ้กลับอะไรเร็วแท้
เห็นแล้วอยากจะส่ง
มึง
สาวมาอยู่หนูน่าเริง
ยะ
อู้ นี่ครับ เสิร์ฟถึงที่ กินด้วย เอานี้แล้วกัน
อ้วก ตะกอเลยอ่ะ
ร้อนจัด
เดี๋ยวเจอขโมยเด้อเดี๋ยวนี่แหละ
ร้อนยัง
ดูมันเอามือล้วงท่านผู้ชม
อ้าว
เนื้อเปื่อยครับผม
เดี๋ยวนั่งก่อนครับ ไม่ไหวแล้วพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อ กินกันครับสนุก
ตูดครับตูดอ้าวตูดหาย
เอาพัดลมเป่าให้หน่อยดิ
โอ้ร้อนเด้อ
นี่ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนครับผมจับไม่ได้เลยมือพอง
ผมกินมาก่อนอ่ะ ใช่ไหมพี่
กินได้กินไป
1,800,000อ้าวพี่คิดในรถไถคัน1,800,000อ่ะ
ก่อนลูกดัง
1,800,000เครื่องเท่าไหร่วะ มีคนถาม ไม่ได้ตอบเลย
เครื่องหนึ่งอันครับ
<laughs> นี่ครับเสี่ยคริตตอบให้แล้วเด้อเครื่องหนึ่งอัน นี่เห็นไหม แม้เอาช้อนมาให้แล้วเราก็ซวบได้
สูตรตัวนี้
เก็บไว้ให้นายโยเด้อ มีโทรมาสั่งจากตลาดด้วย
ไม่มีคลิปจะถ่ายมาถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ พัดลมเป่าให้นะเนี่ย
FC พิทักษะ คนหลัง
ดังมาแต่ไกล แต่ใครเห็น <laughs> ก็ไม่ไปทัก
แค่เดินมาก็รู้แล้วใช่ไหม ราศีจับ เอา จัดโชว์สักคำดิ
คำมันไม่ใหญ่
เออเอาแบบกระตูนอึบอะ
เมือง
หมุนหมุนเด้หมุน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 อะ ว้าเจอคำนี้ผมว่าร้อนลวกปากแน่นอน
ไม่หมด
เต็มเลยครับ โอ้ยนู้นหมดแล้ว ลูกพี่กินหมดแล้วครับ ลูกน้องว่าไงสู้ไหวเปล่า ไหนทำเหมือนแจ็คแป๊บโฮหน่อย ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย
ไม่เคยดู
จอกแท้ FC พี่แจ็คแป๊บโฮเลยเนี่ย แม่งตกใจหมดเลยยัด <laughs> ยัดเข้ตกใจหมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เรื่องมันเจอกับติดคอ
เอาไหม
เดี๋ยวให้เคี้ยวหมดก่อนนะ สะดุ้งสะดุ้ง
ว่าน้ำติดคอเมื่อกี้
น้ำติดคอไปได้เหรอ
มีแหละ
ผู้สาว
เขาเห็นภาษาแล้วอู้
มา
ผู้สาววัย60อ่ะ
นี่ใหญ่เลย
60 70
อร่อยเฉย
ว้าเส้นก๋วยเตี๋ยวกับติดคออ่ะ ใครวัดตะโกน
เอาเอ็งทำมั่งดิ สิทธิ์แจ็คแป๊บโฮอ่ะ
ไม่เคยดู
เออทำเหมือนคลิปเมื่อกี้ เอาดังกว่าคลิปเด้อ
ไม่ดัง เพิ่งให้กินก่อน
เฮ้ย
แม่งตกใจหมดเลย
โครงไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ลงท่อเดิม ลงท่อเดิม
เฮ้ยเราจะไป700,000คิวมันเนี่ย
เป็นขุดได้เยอะแล้วไหมฮะนี่เห็นหลายช่องไปลง
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวอะไรเหมือนกันเนี่ย
ไม่
มึง
กบ
มอไซค์นั้นหันมาเลยอะแต่มือหันมาเลยเมื่อกี้
เราต้องเดินในตลาดแล้วเราก็ตะโกน
ไอ้กาแสดงอะไร
กลับไหม
ไปตะโกนโอน
เนี่ยไอ้ไปงาน700,000คิวแรงลงไปเองก็แสดงเลย
เดี๋ยวเจอ
เฮ้ย ได้เยอะเหมือนกัน
ไม่เข้าอย่างไง
ไอ้โคสวยเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ร้านกินก๋วยเตี๋ยวครับ
เดี๋ยวไก่ครับผม
ไปดูคอมเมนต์พ่อด้วยอย่างตัวอย่างกวน ที่แม่โพสต์
ใคร
ไอ้ก็ไปอ่านได้อย่างกวนอ่ะ
มือมันกระจัง
ใน Facebook อ่ะแม่พี่ก๊อฟแท็กแอคอยู่ ยังหา นี่ครับใครอยากกินก็เชิญได้ครับวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกิน
จุใจนะครับ
จุใจไม่อิ่มแถมได้
ถ้วยละ500
ถ้วยละ500ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
FC กินฟรีครับ
ฝากกดติดตามช่อง
โอ้โห
YouTube
โคตรร้อนอ่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับจุ๊บ